มาหยัง ลง ขึ้นมาหยังเนาะบัดนี้ บินมาแต่ไสล่ะลุงเพิ่ม ฮะ โอ้ย ไก่แม่บ่ มา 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 กินอาหาร โอ้ย ฟ้าวก็ฟ้าวโพดเว้ย มา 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 โอ้ เบิ่งเด้อล่ะพี่น้อง บ่ลงเลยบัดนี้ ตาย จั่งใดคือขึ้นมาขี่หลังกันบัดนี้ มาพี่น้องมา ได้เวลาให้อาหารแล้วครับผม มากินเลย ไหน ลงแม่ลูกพี่ <laughs> บ่ลงเลยแม่ลุงเพิ่ม เออ มันสิ กินอาหารเร็ว กินอาหารเร็ว ลง บ่ลงอีก <laughs> ขูด ขูดขา ขูดหลัง เบิ่งตัวใด โอ้ย ไหนดูดิ รหัสไหน 007 007 จริงๆ ด้วย พี่น้อง 007 พี่น้อง ตัวดื้อ ไป โอ้ย ขี่หลังกันเฉย นี่ครับ บรรยากาศ เอาข้าวให้หมูให้ไก่อยู่ทุ่งนาครับผม โอ้ บินขึ้นหลัง ไก่บินขึ้นหลังครับ ทีนี้เข้าไปทำไม อุดอูด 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 เอา เอา